เนี่ยจะกลายไปเป็นเหมือนคุณทักษิณเห็นไหมครับที่จะเข้ามาในการเลือกตั้งเนี่ย
แต่ว่า ณวันนี้ล
เมืองไทยมันมีแค่นี้คุณนะ
องเดาใจคมช.ดูว่าคมช.มีสมมติฐานยังไงกับการหลังการเลือกตั้งเนี่ยคมช.อาจจะคิดว่าทักษิณไม่กลับมาละ เพราะมีคดีความอะไรต่างๆมากมายอาจจะอยู่เงียบๆในต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามแต่เนี่ยแต่ว่ากลุ่มของเขาเนี่ยกลุ่มของพวกเขาน่าจะกลับมาแน่ๆแล้วเผลอๆเกิดเป็นแกนนำรัฐบาลด้วยเนี่ยวันนี้คมช.ต้องทำยังไงกับกลุ่มเหล่านี้ เข้าไปต่อท่อหรือว่าเข้าไปเจรจาสมานฉันท์เพื่อให้ตัวเองปลอดภัยหลังการเลือกตั้ง ผมถามอาจารย์โกวิทก่อนนะ
คือ ถ้าดูอย่างปี35นะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆว่ามีการต่อท่อไม่ใช่คล้ายๆแล้วต่อท่อหลักใช่ไหมครับแต่คราวนี้ในช่วงนี้เนี่ยนะผมคิดว่า ไอ้ axiom หรือว่าไอ้ความจริงที่ไม่ต้องพิสูจน์ที่เห็นกันชัดๆอันหนึ่งก็คือพยายามที่จะ ทำอะไรเพื่อให้พวกตัวเองคงอยู่ได้ พูดกันง่ายๆก็คือพวกข้าราชการประจำ ใช่ไหมครับที่จะให้มีบทบาทมีอะไรต่างๆซึ่ง ให้มีมากให้มีกลับขึ้นมาใหม่อ่ะ กลับขึ้นมาใหม่ก็พยายามที่จะกลับแต่ผมว่าก็เป็นลักษณะคล้ายๆว่าการฝืนกงล้อประวัติศาสตร์มันคงทำไม่ได้อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมมันก็คงทำไม่ได้มันเลยต้องก้าวกันต่อไปแต่ไอ้ความพยายามนี่ที่เห็นพยายามทำกันอยู่เนี่ยมันก็ อย่างว่าครับคนมันฝังหัวเก่าไปนานแล้วนะครับ มันก็คง
ที่วันนี้มีปรากฏการณ์ที่ทหารเขาจัดสัมมนากัน อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่พอเข้าใจได้ไหมครับว่าเขาคงกังวลอยู่เหมือนกันว่า
คือ
ต่อไปเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจรัฐบาลกับทหารเนี่ย
ทุกครั้งที่มีการรัฐประหารนะครับมันมีเรื่องเดียวผมว่านะมีเรื่องเดียวจริงๆอะเรื่องเกี่ยวกับผบ.ทบ.ว่าเสี่ยงอยู่ในภาวะเสี่ยงหรือเปล่า
ครับ
นะครับว่านายกคนนั้นจะปลดผบ.ทบ.คนนี้หรือเปล่า คุณชาติชายก็ไปว่าเหตุผลอันนี้คุณทักษิณก็ไปว่าเหตุผลอันนี้ใช่ไหมครับมันเรื่องเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าสี่คนนี้ข้ออ้างเหรอฮะ
ไม่ใช่อันนี้คือความจริงนะผมว่านะ <laughs> ความจริงนะ <laughs> ใช่ไหมครับความจริงทีนี้ผมคือประเด็นสำคัญที่สุดอันนี้คือวันละมันอาจจะมีเรื่องอื่นๆใช่ไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันเรื่องเกี่ยวกับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเรื่องอะไรต่ออะไรมาอันนี้เป็นเรื่องรองแต่เรื่องที่จะทำให้แม่ทัพเนี่ยนะครับตัดสินใจทำรัฐประหารเนี่ยก็คือเรื่องตำแหน่งอันนี้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า คุณจะเลือกตั้งกันไปยังไงก็ตามนะครับจะเป็นรัฐบาลผสม3กลุ่มขึ้นมาหรือจะ เอา มัชฌิมาไปเป็นฝ่ายค้านอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าตำแหน่งผบ.ทบ.เนี่ย รุ่นนี้เนี่ยคุณสนธิเนี่ยจำเป็นต้องกำหนดนะ ใช่ไหมครับแล้วก็ <coughs> คล้ายๆกับรุ่นน้องนี่ต้องมาแทน นะครับแล้วรุ่นน้องเนี่ยจะต้อง make sure ด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นคนกำหนดคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไปอันนี้คือ autonomy หรือ semi autonomy ใช่ไหมครับหรือการเป็นเอกเทศของกองทัพ ใช่ไหมครับ ถ้า ถ้าลองสังเกตดูในสมัยคุณทักษิณก็เป็นเช่นนี้
ครับ
ใช่ไหมครับไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยใช่ไหมครับ แม้ มีแต่ ชั้นในระดับล่างลงมาแค่นั้นที่รุ่น10เข้าไปมีบทบาท นะครับในคุมกำลังในบางจุดแค่นั้นแต่ผบ.ทบ.นี่ไม่ใช่ ใช่ไหมครับพอมาถึงว่ามีข่าวว่าหลังจากไอ้คาบอมคาบ้องเนี่ยนะครับจะนำไปสู่การจับนายพล4คนแล้วก็การย้ายคุณสนธิเลยเนี่ยนะครับรัฐประหารเกิดขึ้นทันที ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคือเป็นเรื่องของเรื่องแล้วผมคิดว่า ทหารคง ยังอยู่นิ่งหลังจากนี้ไปอีกนานนะครับตราบใดเนี่ย ระบบของเขาที่ผมได้พูดถึงเนี่ยไม่โดนกระทบกระเทือน นะครับ
ยังอยู่นิ่งไปอีกนาน
ครับ
ถ้าตราบใดที่ระบบของเขาไม่ถูกกระทบกระเทือน
แน่นอน
หมายถึงตัวบุคคลหรือว่าโดยโครงสร้าง
ก็ของกองทัพไงรุ่นนี้ต้องขึ้นรุ่นนั้นต้องตามมาอะไรต่ออะไรครับรุ่นน้องต้องตามมานี่มันเป็นอย่างนี้แล้วคุณก็ต้องทราบเลยนะถ้าคุณไปดูลึกๆจริงๆนะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายของกองทัพเนี่ยนะมหาศาลนะคุณนะ ดูสินายพลแก่ๆเนี่ยอยู่ ในกรมทั้งนั้นเลย
ครับ
มีบ้านอยู่มีรถอยู่มีคนใช้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟไม่ค่าอะไรนี่โอ้โหพวกเรานี่
อืม
ข้าราชการที่ต้องจ่ายกันเองเนี่ยนะ
อืม
มันคนละเรื่องกับเขาเลยนะ
อืม
โรงเรียนของลูกก็การันตีแล้วจะเข้า ที่ไหนที่ไหนอะไร หมดเลยนะครับ
ครับ
ที่จะได้ทุนไปเรียนต่อคือชีวิตเขาเนี่ยเกือบจะจนตายเลยนะครับ
อืม
<laughs> ถ้าเป็นนายพลไปแล้วเนี่ยนะครับคือกองทัพจ่ายหมด
อืม
ใช่ไหมครับวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการสืบอำนาจของแต่ละรุ่นแต่รุ่นไปได้มันสำคัญแล้วมันเกี่ยวโยงกับการเมืองไทยตลอดเวลา
ครับ ไหนๆอาจารย์ไกรศักดิ์พูดเรื่องนี้พอดีก็มีคนวิเคราะห์กันละว่าพลเอกสนธิจะเลือกใคร ระหว่างคนที่สีสันฉูดฉาดต้านระบอบทักษิณแบบสุดๆเลย พลเอกสะพรั่ง
อืม
กัลยาณมิตรนะรุ่นตทรุ่น7นะฮะ
อืม ครับครับ
หรือพลเอกอนุพงศ์รุ่น10รุ่นเดียวกับทักษิณ
ครับ
หรือพลเอกวินัยพัทยกุล หรือพลเอกมนตรีสังขทรัพย์ ตรงนี้คือเขามองกันว่า พลเอกสนธิอาจจะเลือกคนที่ไม่จำเป็นต้องบู๊กับทักษิณละ
อืม
เพราะเขารู้ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยทักษิณไม่มาแน่
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะสืบทอดอำนาจผบ.ทบ.ต่อจากเขาเนี่ย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องโอ้โหแบบ ไม่เอาทักษิณ
อืม
มองอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
อืม
อาจารย์โกวิทฮะ
โอ้อันนี้ผมคงไม่บังอาจนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าพูดกันตามความจริงนะครับแต่ คือผมไม่ใช่ท่าน ผมไม่ใช่ท่านแต่ว่าผมก็เห็นด้วยกับที่อาจารย์ไกรศักดิ์ว่านะครับคือต้องเอาให้นิ่ง ให้สืบทอดต่อไปได้
อืม สืบทอดเนี่ย
ต้องนิ่ง
ครับ
ครับต้องเป็นคนที่เขามั่นใจว่า เอาอยู่
นะประเด็นเดียวฮะนี่
คุยกันได้รู้เรื่อง
ครับแล้วคนต่อไปคนต่อไปด้วย
แต่ผมค้านอาจารย์ไกรศักดิ์นิดหนึ่ง19 กันยาเนี่ยถ้าไม่ใช่การคัดค้านระบอบทักษิณการชุมนุมนำหน้าเนี่ย ต่อให้ผบ.ทบ.เขาจะเปลี่ยนคงไม่มีปัญหามั้งฮะ อาจารย์ไกรศักดิ์ คืออาจารย์ไกรศักดิ์กำลังจะบอกว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องตำแหน่งผบ.ทบ.ใช่ไหม
คุณก็ โอ้คุณก็ลองมองมิติประชาชนใช่ไหมครับแน่ละอันนี้ผมบอกว่ามันมีส่วนร่วม
ครับ
<laughs> มีส่วนแน่มีส่วนแน่แต่ไม่ใช่เป็นปัจจัยเด็ดขาดไงใช่ไหมครับโอ้โหก็เราประท้วงกันกี่เดือนนะคุณดูสิใช่ไหมฮะ
ผมกำลังมองไปข้างหน้าว่าโอกาสที่จะลากรถถังออกมาอีกเนี่ยถ้าไม่มีการต่อต้านรัฐบาลแบบรุนแรงแบบต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ต่อให้โครงสร้างกองทัพถูกกระทบกระเทือนเนี่ยมันไม่น่าจะมีอีกนะอาจารย์ รัฐประหาร
ก็ใช่สิทีนี้ถ้ามันไม่มี กระบวนการประชาชนออกมาใช่ไหมมันไม่มีเรื่องไอ้คาบองมันไม่มีเรื่องที่จะ เหตุผลที่จะไปจับนายพลนู่นนายพลนี่หรือจะไปปลดคุณสนธิเลยใช่ไหมครับมันก็ไม่มีอันนี้แน่แล้วมันเกี่ยวข้องกันแต่ไอ้ผมบอกไอ้ประเด็นสุดท้ายเนี่ยทำให้เขาตัดสินใจในสายตาของผมนะครับ
ฟังเส้นสุดท้าย
<laughs> ครับ
ครับทีนี้เท่าที่ฟังก็เหมือนกับว่ารัฐบาลคมช.ยังตระหนักในภารกิจของแต่ละฝ่ายเนี่ยน้อยเกินไปคมช.ก็ยังตระหนักในภารกิจพิสูจน์เหตุผล4ข้อเนี่ยน้อยเกินไป รัฐบาลก็ยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ดีแล้วการวางโครงสร้างในระยะยาวก็ดูเหมือนว่าจะขาดเป้าหมายและวิสัยทัศน์เนี่ย สภาพแบบนี้เนี่ย ถ้าปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดลอยไป มันจะมีโอกาสไหนอีกที่จะมาวางโครงสร้างอะไรกันใหม่กับการเมืองการปกครองบ้านเรา
ก็ไม่เราก็ทนอยู่อย่างนี้ครับ
หรือไม่จำเป็นก็อยู่ๆกันไปเหรอฮะ
แล้วก็ต้องทนต้องทนบ้างนะครับคือว่าจะเราไปเอาแหมว่าไปเอาเราบางทีเราคาดหวังสูงเกินไป
อยู่ๆกันไปใช่ไหมอ๋อ อืม
ต่อคนนะครับโดยไม่รู้จักเขาลึกๆบางทีเราคาดหวังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทักษิณทำมาเนี่ยมันแย่เลยจนไม่รู้จะแย่ยังไงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานของเราเนี่ยมันสูงมากในการที่จะต้องพลิกแผ่นดินที่ต้องแก้ไขเลยนะครับแต่เราก็คาดไม่ถึงว่าไอ้ในมิติของเราเนี่ยเราคิดว่าควรจะทำนู่นทำนี่ควรจะทำนู่นทำนี่ใช่ไหมเรื่องก่อเรื่องขออะไรไปก่อนทีละเรื่องทีละเรื่อง เราไม่เคยอยู่ในภาวะเหมือน พวกข้าราชการประจำพวกนี้ซึ่งมีอำนาจค่อนข้างจะมากนะภายใต้คุณทักษิณ ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไม่อยากจะทำให้น้ำขุ่นแล้วก็บัวล้มนะฮะ หรือ ในทำนองนั้นนะครับ
แต่คุณทักษิณไม่กลับมาแน่แต่ระบอบแบบทักษิณเนี่ยถ้าคนของเขายังมีเข้ามามีอำนาจได้เนี่ย เขาต้องสืบต่อระบอบทักษิณแน่นอนถูกไหมฮะ
โอ้จะลำบาก
ลำบากแล้ว
ลำบากครับลำบากคือทำตัวแบบคุณทักษิณนี่ก็ลำบากมันหาไม่ได้แล้วมนุษย์
ลำบากยังไง
ในโลกนี้ผมว่านะหายากมากแบบคุณทักษิณ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> คุณคิดว่าใครจะเหมือนคุณทักษิณ ใช่ไหมฮะ
เป็นลักษณะพิเศษจริงๆอาจารย์โกวิท
นั่นเป็นลักษณะพิเศษ
คือถ้าเผื่อจะดูกันในแง่ของไอ้เขาเรียกว่าอะไร
ว่าจะมีอีกป่ะฮะ
การใช้อำนาจแบบ extra เกินรัฐธรรมนูญอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยความจริงก็ไม่ใช่ว่าเพราะว่าคุณทักษิณแกทำเป็นคนแรกนะครับก็ทำกันมาตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมครับถ้ายกตัวอย่างผมขออนุญาตไปอเมริกาก็แล้วกันนะครับในฐานะที่ผมก็ศึกษามาทางด้านนี้พอสมควรในการเมืองอเมริกันเนี่ยนะครับไอการใช้อำนาจเกินจากรัฐธรรมนูญตีความรัฐธรรมนูญไปในสถานการณ์ต่างๆเช่นไปซื้อดินแดนซึ่งในรัฐธรรมนูญไม่เคยอนุญาตเลยหรือว่าอะไรต่อมีอะไรต่างๆที่ทำกันมาของรัฐธรรมนูญอเมริกาเนี่ยนะครับ แต่ว่า เขา